ครับผมสวัสดีครับพบกับชื่อปากแปรนะครับผมนะฮะ
แกดูแกดูเอฟเฟก แกดู
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับผมแกะเลยครับแกะเลยครับ
เอาออกเนี่ยขาน่ะมันบางคอยเนี่ย
พอดีว่า ขาลุงจิมตัวนี้เพิ่นเล่าออกมาถ่ายไว้ให้
โอ้ยหลังคาก็ตีพับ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 เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel นะคะก็
โอ้ตอนนี้นะครับ น้ำมะพร้าวก็ทานกินเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องตอนกินเนื้อมะพร้าวกับพี่น้อง
ใช่
มือแรงนี่สงสัยพี่น้อง
ง่ายอยู่ง่ายนะคะ FC
สงสัยโอ้โหพี่น้อง ว้าพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม
อืม
มันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะหลุดขาดลุงเสียดาย
เดี๋ยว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 
ย้ำนั่งร้านมานี่ไปพุ่น
โอ้ยายนางร้านพี่น้องยายนางร้าน
นั่งลาดไปทั้งพุ่นมาเนี่ย
เป็นโอกาสทองของเราแล้วบาท
ไปเร็วๆ
ที่คนจะกินมันก็ทิ้งหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ยกไปน้ำในสองหัวหน้า
หนึ่งสอง
โอ้
ไปผมเลย
ข้ามไปทั้งพุ่นข้ามไปทั้งพุ่น เออ
เหมือนอยู่ซ้ายหาดเลยพลึบพลึบพลึบเนี่ย
เออ มีแบบว่าอัน <laughs> เต้นผ้าใบเต้
เอฟเฟกต์
<laughs> พุบพับพุบพับ
เอาเล็กเล็กนั่นไหนก็ไอ้บอกนู่นเดี๋ยวผมจะจดรายการ
เอาออกเลยตัวนี้ได้เลย
สี่ตัวนะสี่ตัวต่อไปก็จะใส่แปรเนาะ
มาดูกันต่อเลยนะครับ
ใส่ปากแปรพี่น้องใส่ปากแปรมาที่นี่
มาแล้วก็ไปเลยนะฮะ
มาแล้วกลับไปมานี่อธิษฐาน
เห็นบอก ประธานได้ข้ามเลย
ลุงเอ้ยพ่อใหญ่พันธุ์เสือจมคืออันอีหยังนี่ล่ะจากเพิ่นจมอี ตึม
สวัสดีค่ะมาดูเขาช่วยกันทำงานต่อนะคะคือเป็นบ้านของไทยบ้าน
ล่มซะ
ส่วนมีตู้มาอยู่สายนอก
นอกเด้อนะ ตอนนี้ก็ทำการขึ้นโครงหลังคากันไว้นะคะ FC
ตายซ้ำ เฮ็ดมากอง
เซ็ตซ้ำบ่
มาใกล้ๆแล้วนี่
ปักรูดบ่
ไฟดับเหรอ
เอาได้แล้ว
พิชิตว่ามาดูไอ้
มาแล้ว
วันแล้วก็ไปเลย
เล็กนะ
3 คูณ 1.5 คูณ 1.8
เอาตะรับน้ำเอาตะรับน้ำมาด้วยนะ
ระดับโอ้
เงอะงะเด้สิเอ้ย
นี่แต่พวกใส่แว่นตาดำพิการกันบัดแต่ยูทูบเบอร์นี่เนาะ
เสียสายตาแล้วลุง
ใครอยู่เฮาบ่ได้ใส่ซะ
แต่แว่นตาดำจริงๆทุกคนเลย
พิชิต สี่เส้นบ่
สี่เซนครับ
สี่เส้นลุงพัน แสบตานะ FC ช่วงนี้ต้องใส่แว่นตาดำตลอดนะ ไม่ไหวแพ้แสงนะ
ระวังเด้อนะ
มาแก้
อุ้ย ว้าย พ่อใหญ่ซิดนี่แม่ตื่นหมด
แล่นหน้าแล่นหลังโอ้ยผมเมื่อยนะเจ้าเด้อ เฮ้ยมีเขาน่ะ
โอ้เก่งแถว่าเตะเอากระเวน เมื่อกี้เอา ว่านเอาลมให้แม่นะ
บอสพอไปบ่ายๆมันสิเริ่มฮ้อนต้องมีตะไบอันนึงกั้นนะคุณ
อุ๊ยนั่น
กั้นทั้งน้องปอนอยู่แล้วมันก็สิล่มนะ ถ้ามี
ล่ม
อืม
อันนี้ถ้ามันสูงนิดนึงจะดีเนาะ
ป้อนก็ว่าเห็นบ่
มันดึง มันบ่มีตรงกลาง
ไอ้ซีเจ้าอยู่เฮ็ดไปทั่วยกไปซีเมื่อกี้นี่ก็ตีละกาเนี่ยซี
ไปน้ำออกดิ โอ้
โยนโยน เก่งจะข่อยดีแม่ผู้ใหญ่ดีไหม
ตัดเม็ดนึงนี่ละ คอยหาแต่รับเม็ดได้ใช่ปะ
อยู่ข้างบนอาทิตย์
ตะลับแม่ก็อยู่น้ำลุงหั่นแน่
เอาไปยังบ่ได้ใส่กันเลย
เฮ็ดจะดีเด้อคือเฮ็ดหาเมกิเมื่อกี้เด้อ
ไม่จีก็อยู่น้ำเพิ่นพุ่นเด้
เออ อันนี้เรื่องให้เจ้าใส่
มาแล้วบอกพี่นาทีอันกาจะแนวนะ
10 นาทีเราไปใส่เรา มาแต่เพิ่นว่ากำลังว่าภารกิจด่วน เออ
<laughs> ในภารกิจด่วนอีกแล้วลุง ว่าอะไรเมื่อไหร่เนี่ยผมมา
เพิ่นกำลังลงคลิปอยู่ภารกิจด่วนเพิ่น
เอามาตัดให้เห็นดู
พี่นาที ลุงให้มาถ่ายคลิปทางนี้ เร็วๆลุงจะเอาช็อตเด็ดให้ เร็วๆ เหรอ
ใหญ่แล้วมาไกลใหญ่แล้วมาไกลแล้วมา
เร็วๆเด้อตรงนี้นะยอดเยอะ
ยอดหญ้า
ยอดวิวขึ้นนะตรงนี้นะมาเร็วๆ โอเค ไม่ทันคนอื่นนะ
เรียบร้อยแล้วเด้อเหล็กเดี๋ยวมา
เป็นไงอีก
โทรไปสั่งแล้วเหรอลุงพันโทรไปเองเหรอ
ไม่
หรือให้ไอ้ชัย
เอาพอดีเขายังไม่มานะก็เลยต่อ สังกะสีเพิ่มมา ครับเอายังเพิ่มเติม
มันให้แต้มหมดนะ แก้ออกดู
แค่ตัวนี้ออกบ่
แก้ออก
มัน
อะไรไอ้
ว่าเลย
แงออกนะหน้าขา
เฮ้ยต้องไม่ต้องได้ใช้ฝีมือหลานลุงพลนะ
รับหน้านี่
วิอย่าไปให้หน้าตามันปานนั้น
อุ้ย นะผมก็ผมไม่เหมือนกันนะ
เราปลาก่อนไม่ใช่
มันแห้งแล้ว
แล้ว
เป็นแต่เป็นดอก
เริ่ม
ทำเองได้แล้วนะ
เริ่มเริ่มเก็บได้แล้วได้
เหลืองแล้วบอก
เก็บได้แล้ว เขาเจ้าเลย
พี่เบ๊ ได้กินไปขออยู่บ่
ถ่ายอยู่7 นาทีแล้ว เรียกอีเบ้เดี๋ยวไม่ถ่ายให้เลย
จับดีๆนะเป็นห่วงเป็นใยครับ
บ่เร็วถือว่ากินเข้าไปได้ง่ายๆคือ
สายไฟพ่อแม่สายไฟเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นนะ
ไม่ไงไม่ไงลบกันไม่ไง
เอิดไม่ใหญ่
มานี่มาคิดว่าจะทำการ
เรียกมาใหญ่
กันบ่ทันได้ฮอด50เด้บ่ทันได้55ที่มาเอิ้นไปใหญ่
คุณชิดบอก
อาทิตย์ครบ8แล้วอ่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ